สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเดินดูปลาสวยงามกันนะคะ สำหรับเราก็ได้ปลานี้ไปนะคะ เป็นปลาดุกรัสเซียนะคะ กับกบนะ ซื้อไปไม่ได้เอาไปเลี้ยงนะคะ เอาไปปล่อย ก็มากับเจ้าของช่องนะคะ คุณหยกนะคะ ก็จะมีอีกสองคนข้างหลัง ที่มาด้วยเสื้อดำกับเสื้อ เสื้อชมพูนะคะ ส่วนคุณคุณหยกเขาก็จะได้เป็นปลาชะโด โชว์หน่อย โชว์ เอฟ ซี หน่อย ปลาชะโดอันนี้ไปเลี้ยงนะคะ ก็สวยงามนะ ถ้ามันโตขึ้นมามันก็จะแบบตัวใหญ่แล้วก็ลายน่ารักนะคะ แล้วจะมากับเขานะคะ อันนี้น้องโดนะคะ อันนี้อาหมีค่ะ
ใคร
โดได้ปลาอะไรอ่ะ อ๋อ โดได้ตะภาพ
วันหยุดอ่ะเอาไปให้ ค่อยค่อยมา มาซื้อวันนี้
ค่ะ วันนี้เราก็จะมา present สัตว์แต่ละตัวนะคะ ตัวแรกก็ขอนำเสนอน้องกระต่ายนะ น่ารักไหม น้องกระต่ายกินเก่งมากเลย ราคาไม่แพงนะคะ ตัวละแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอง กระต่ายน่ารักมาก กินเก่งกันมากเลย อันดับสองนะคะ ก็จะเป็นน้องนกนะ นกแก้วนะคะ จะมีหลากหลายสี สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเหลืองจ๊ะเอ๋ น้องน่ารักมากเลย สีฟ้าก็ดูใกล้ๆเลยนะ สีฟ้าเขาสวยมาก อันนี้ถ่ายใกล้ๆเลย น้อง น้องน่ารักมากเลยนะ มองกล้องด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ รอบตัวจะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปอันดับที่สามเลยนะคะ อันดับสามนะ น้องไก่น่ารัก เจ้าตัวน้อย ลูกไก่ ลูกไก่ ไก่ไข่นะ น่ารักมากๆเลย และอันสุดท้ายนะคะ เราก็จะก่อนก่อนกลับนะคะ เราก็จะถ่ายพวกของสวยงามนะคะ ตกแต่งบ้านนะ
Oh no!
ยก ยก หันหน้ามาหน่อย สำหรับวันนี้เราก็ได้จบลงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ช่องหยกซ่าแอนวันซ่านะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Wow.
โอ้ย